ในฉากจบของ Call of Duty Modern Warfare ภาคที่ สาม นั้นเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องราวการล้างแค้นของกัปตันไพรส์และได้นำเสนอถึงทิศทางในการก่อสงครามครั้งใหญ่ผ่านฝีมือของแผนการของมาคารอฟ ผ่านกองทหารรับจ้างของรัสเซียที่ชื่อว่ากลุ่มคอนนีที่ได้บุกแหกเข้าไปช่วยเหลือผู้นำที่แท้จริงของพวกเขานั่นก็คือมาคารอฟครับที่ถูกกัปตันไพรส์และโซฟนั้นจับกลุ่มตัวได้ที่สนามฟุตบอลของเวอร์แดนส์เมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยกัปตันไพรส์และก็โซฟนั้นจับกลุ่มตัวมาคารอฟที่ก่อเหตุบุกยิงคนในสนามฟุตบอลที่เวอร์แดนส์นะครับโดยมาคารอฟเนี่ยถูกจับตัวได้แล้วก็นายพลเชฟเพิร์ดนั้นต้องการตัวของมาคารอฟแบบเป็นๆนะครับทำให้กัปตันไพรส์เนี่ยก็ได้พยายามควบคุมสติของโซบเอาไว้ ที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวในเหตุการณ์ที่มาคารอฟนั้นได้ก่อขึ้นนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วนายพลเชฟเพิร์ดนั้นก็มารับตัวมาคารอฟขึ้นฮอพร้อมกับกัปตันไพรส์และก็โซบครับ แต่นั่นคือแผนการที่มาคารอฟนั้นวางเอาไว้ ที่ต้องการจะระเบิดสนามบอลของเวอร์แดนทิ้งตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับโซบโมโหกับเหตุการณ์นี้มากครับ กัปตันไพรส์ก็ห้ามโซบเอาไว้ และมาคารอฟก็ถูกขังคุกอยู่ที่กูลาน แต่ก่อนจะจากลากันไปนั้นเนี่ย มาคารอฟได้พูดประโยคนึงกับโซบว่า
What's the rest of your plan?
This.
What do you mean, this?
Amazing. You're all dumber than you look.
I asked you a question.
And I have a question for you. What time is it?
What the hell do you care what time it is?
Timing is everything, General. I think we'll all remember this moment. Some more fondly than others.
The airport! He pulled us off target! You fucking son of a bitch!
I'll blow your fucking brains out, Makarov, you hear me?
So, so,
I swear to God I'll do it!
don't do it!
Do it, come on!
You shut your mouth!
Let me finish him.
John, we have him. He's in custody. He's not going anywhere. Stand down, Sergeant.
I thought you were the good guys.
You gonna rot in hell for this.
You'll die in the gulag with the rest of the Russian rats.
I'll be seeing you again, McTavish. I promise.
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะใน Modern Warfare ภาคที่ สาม ครับ ที่มาคารอฟหลังจากที่หลุดพ้นออกมา และก็เข้าไปอยู่กับกลุ่มกองกำลังของคอนนี้นะครับ เขาได้เริ่มแผนปฏิบัติการก่อการร้ายครั้งใหญ่ โดยให้กลุ่มคอนนี้เนี่ยไปลักลอบขนส่งที่ท่าเรือของเออร์ซิกสถานนะครับ ซึ่งเป็นถิ่นของฟาร่าคารีม ผู้นำฝ่ายต่อต้านเออร์ซิกสถานหรือว่า ยู แอล เอฟ นะครับ ที่ร่วมมือกับอเลฟ แล้วก็ฟิลิปเกรฟนะครับที่รอดตายจาก Modern Warfare ภาคที่ สอง นะครับ และยังคงทำงานให้กับบริษัททหารรับจ้างอย่าง Shadow Company ที่ขึ้นตรงโดยนายพลเชฟเพิร์ดนะครับ โดยฟาร่า เกรฟ แล้วก็อเล็กซ์เนี่ยเหมือนกับจะร่วมมือกันตั้งแต่ตอนที่อยู่ในเหตุการณ์ War Zone แล้วนะครับ แล้วก็จะมีบทสื่อสารอันนึงนะครับที่ฟาร่ากับกัปตันไพรส์เนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ได้เฉลยว่าเออร์ซิกฐานแล้วก็กลุ่ม ยู แอล เอฟ ที่ฟาร่าเป็นผู้นำอยู่เนี่ยได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาจากกลุ่มของนายพลเชฟเพิร์ดแล้วก็ Shadow Company ครับที่ได้รับการสนับสนุนทั้งขีปนาวุธที่อยู่ในเกม Modern Warfare ภาคที่ สอง ด้วยนั่นเอง
Who sent you the missiles?
Shadow Company.
Shadow Company don't have that kind of firepower. They're errand boys with tac vests.
They're allies.
They carried out a hit on my men.
Commander Graves did this.
Yeah, well, he had his orders, yeah.
From who?
General Shepherd. Did Shepherd send you those missiles?
My weapons are my business.
He's a very dangerous man, Farah.
We are all dangerous, Captain. Look. I never want to lie to you, but I can't tell you everything. What you call classified, I call secrets. My country is under siege again. My brother warned us.
But this could go a lot deeper than Urzikstan.
Well, then let's help each other. Like always, I hope you trust me.
Implicitly.
Good. See you on the other side.
และนั่นก็คือบทเฉลยนะครับว่าทำไม Modern Warfare ภาคที่ สอง นั้นนายพลเชฟเพิร์ดต้องขนส่งอาวุธไปให้กับกลุ่มกองกำลังของฟาร่านะครับนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มคอนนี้เนี่ยได้ขโมยยุทโธปกรณ์ในเหตุการณ์ตอนท้ายของเกม Modern Warfare ภาคที่ สอง ครับ และทำให้เหตุการณ์นี้มันยังคงสั่นคลอนไปสู่ครับที่เคสลาดเวลเนี่ยได้ติดต่อหากัปตันไพรส์แล้วก็ทีมหน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง ว่าตอนนี้มาคารอฟได้หลุดออกมาจากคุกแล้วนะครับแล้วก็เริ่มปฏิบัติการจะยิงขีปนาวุธ missile ที่ติดตั้งสารเคมีที่อยู่ในฐานนิวเคลียร์ของบาคอฟนะครับผู้บัญชาการก่อการร้ายกลุ่มอาคาทาร่าที่ถูกฆ่าตายใน Modern Warfare ภาคที่ หนึ่ง นะครับ กัปตันไพรส์เนี่ยได้หยุดการขนส่งลำเลียงอาวุธเคมีได้สำเร็จนะครับ แต่ว่ากลุ่มคอนี้เนี่ยก็ได้ปล่อยแก๊สจนทำให้กัปตันไพรส์เนี่ยเกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ แต่โชคดีที่โซฟกับ Ghost เนี่ยมาช่วยพวกเขาไว้ได้ทันนะครับซึ่งอาวุธเคมีนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับ จนทำให้กัปตันไพรส์แล้วก็ฟาร่าเนี่ยต้องไปร่วมมือกันในการหยุดการยิงขีปนาวุธที่อยู่ตรงบริเวณแถบเดียวกับเออร์ซิกฐานนะครับ แต่สุดท้ายแล้วกัปตันไพรส์เนี่ยก็ไม่สามารถหยุดเจ้าขีปนาวุธที่ถูกยิงออกมาได้ สอง อันนะครับ ในขณะเดียวกันลาสเวลเองเนี่ยได้ไปขอร้องให้นิโคลายนะครับพาเธอไปแทรกซึมเข้าที่ฐานบัญชาการที่เวอร์แดนส์นะครับเพื่อทำการพูดคุยกับสายลับ เอฟ เอส บี หรือว่าเจ้าหน้าที่ยูรินะครับซึ่งทำงานร่วมกับเคสลัดเวลนะครับเพื่อที่จะส่งข้อมูลแฟลชไดรฟ์ชนิดหนึ่งนะครับที่จะเป็นการสาวไปถึงกลุ่มกองกำลังคอนนี่นะครับที่กำลังจะลำเลียงอาวุธเคมีไปยังที่อื่นแล้วก็ตามแกะรอยเพิ่มเติมนะครับ
Files on Barkov's research.
Chemical weapons.
As a soldier, Makarov was uh, enamored with their potential.
Can they be neutralized?
I'm giving you everything we know.
Why?
Russia and the West face similar threats from within. It is imperative we collaborate to control them. Противник моего оппонента – мой союзник.
Nikolai Basatian согласился.
<laughs> Он настоящий патриот. The Kremlin is not behind these chemicals.
That doesn't mean Makarov isn't working with Moscow.
There are extremists in both our governments. Hmm?
อย่างไรก็ตามเนี่ยกัปตันไพรส์ก็ติดต่อหา กัปตันไพรส์ติดต่อหาเคสลัดเวลแล้วก็เตือนว่าจะมีขีปนาวุธยิงไปที่ตรงบริเวณฐานตรงนั้นนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยยูริกับเคสลัดเวลก็หลบหนีครับแล้วก็ติดเคสได้รับการช่วยเหลือจากนิโคลายแล้วก็หนีมาครับจากนั้นเนี่ยมาคารอฟจะเริ่มแผนที่สนามบินนะครับโดยเขาเนี่ยขึ้นเครื่องบินไปกับลูกทีมของเขาที่เต็มไปด้วยชาวรัสเซียที่เป็นผู้โดยสารเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีกลุ่มอดีตทหาร ยู แอล เอฟ ของฟาร่าคนหนึ่งนะครับที่ถูกจับเป็นตัวประกันครับเสร็จแล้วมาคารอฟก็ติดตั้งระเบิดเพื่อที่จะคาร์บอมเครื่องบินทั้งหมดนะครับโดยนี่จะเป็นการส่งผลต่อเหตุการณ์ที่คนรัสเซียนั้นเนี่ยถูกจัดการไปตรงเครื่องบินนะครับแล้วก็จะส่งผลให้โลกเนี่ยจับตามองว่านี่เป็นการก่อการร้ายครั้งใหญ่โดยกลุ่มทหารของ ยู แอล เอฟ นะครับหรือว่ากลุ่มของเออร์ซิสถานแล้วก็กลุ่มของฟาร่าเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้ายที่กำลังจะหมายปองรัสเซียนั่นเองนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลต่อทีมของกัปตันไพรส์นะครับที่มีการติดต่อมาจากนายพลเชฟเพิร์ดที่จะมอบโอกาสให้กับกัปตันไพรส์ให้กลับเข้ามาที่สหรัฐอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่เป็นศัตรูของภัยสงครามอีกต่อไปโดยการให้ทำภารกิจกับฟินดิบเกรฟนะครับแล้วก็ฟาร่าแล้วก็อเล็กซ์เพื่อตามหาตัวของมาคารอฟแล้วก็สังหารเขาทิ้งนะครับแล้วก็และเคสลาสเวลก็จะคอยสนับสนุนด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการแยกกันไปทำภารกิจต่างๆครับซึ่งโซกับ Ghost เนี่ยก็ได้บุกเข้าไปแกะเบาะแสของเมลิน่านะครับเพิ่งเป็นผู้ที่มอบเงินทุนให้กับกองกำลังของคอนนี่ครับโซกับ Ghost ก็บุกฝ่าเข้าไปแล้วก็ได้เบาะแสมาจากเมลิน่านะครับแล้วก็ได้มีการบอกถึงที่ซ่อนของโนอานะครับซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยเหลือมาคารอฟออกมาจากคุกนะครับแล้วก็ได้ตามหาเบาะแสต่อโดยแก๊สเนี่ยได้บุกเข้าไปจับกุมตัว โนอาได้สำเร็จนะครับแล้วก็ได้รู้ถึงเบาะแสที่ซ่อนของมาคารอฟที่กำลังเดินทางไปที่ไซบีเรียครับกัปตันไพรส์แล้วก็ลูกทีมเนี่ยก็ได้ดำน้ำไปดักรอเพื่อที่จะระเบิดน้ำแข็งให้รถตกลงมาแล้วก็จะจัดการกับมาคารอฟนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าตัวประกันคนนั้นเนี่ยเป็นนายพลเชฟเพิร์ดนะครับที่ถูกมาคารอฟลักพาตัวมาครับแล้วก็กัปตันไพรส์ก็ตกใจมากเลยครับที่ได้เห็นหน้าของนายพลเชฟเพิร์ดที่อยู่ตรงหน้าเลยซึ่งสุดท้ายแล้วเคสลัดเฟลนั้นเนี่ยได้บอกให้กัปตันไพรส์เนี่ยปล่อยตัวนายพลเชฟเพิร์ดครับเพื่อที่จะเริ่มแผนต่อไปนั่นก็คือต้องการให้นายพลเชฟเพิร์ดเนี่ยเข้าไปมอบตัวต่อรัฐบาลสหรัฐเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเกม Modern Warfare ภาคที่สองครับที่เขาได้สั่งเก็บทั้งหน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็กลุ่มของอาเรฮันโดรที่อยู่ทางเม็กซิโกนั่นเองนะครับซึ่ง
What is the agenda of this little powwow?
A choice.
Do I have one?
No.
I'm all ears.
Own up. Tell us everything.
You know everything.
Congress doesn't. And I bet they'd be.
Well, they'd be all ears, wouldn't they, eh?
That's it?
No. You clear my name. Tell them who I am, what you gave me, and why.
No one else had the balls to do what I did for you. For all of you.
Then do the right thing, General.
All your intel on Makarov, your boy Graves on a leash.
Say yes, you get a warm ride home.
Or take a little me time and freeze to death.
That's the one I'm partial to.
Keep the prisoner focused on their own self-preservation, and eventually they will break.
Good to see you remembered your training, eh? General.
You screw me on this, John, and you'll be sorry you kept me alive.
Let's move.
สุดท้ายแล้ว Ghost แล้วก็ Soap เนี่ยก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากมาคารอฟที่มีการขึ้นตรงจากข้อมูลของเชฟเพิร์ดนะครับว่ามีการจะระเบิดที่เขื่อนนะครับที่จะเป็นตรงบริเวณเวอร์แดนส์ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมทั่วเมืองครับซึ่ง Ghost กับ Soap เนี่ยก็ได้ไปร่วมมือกันในการกู้ระเบิดที่เขื่อนครับแล้วฟาร่ากับอเล็กซ์แล้วก็กัปตันไพรส์รวมไปถึงแก๊สและทหาร ยู แอล เอฟ เนี่ยก็ได้บุกเข้าไปในการที่จะไปหยุดการก่อการร้ายโดยการใช้ระเบิดแก๊สนะครับที่ฐานบัญชาการของซากเครื่องบินเก่าครับซึ่งมีการช่วยเหลือจากฟิลิปเกรฟด้วยที่นายพลเชฟเพิร์ดนั้นเนี่ยได้มีการสั่งการให้เกรฟเนี่ยไปช่วยเหลือแก๊งของพวกเขานั่นเองซึ่งเชฟเพิร์ดเนี่ยก็ได้บอกให้เกรฟนะครับให้จัดการมาคารอฟที่นั่งเฮลิคอปเตอร์มานะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยเกรฟก็ได้ทำการยิงซ้ำไปที่ตรงบริเวณฮอถึงสองครั้งด้วยกันนะครับเพื่อยืนยันเป้าหมายว่ามาคารอฟเนี่ยตายแน่นอนนะครับซึ่งนายพลเชฟเพิร์ดก็ได้บอกกับไพรส์ว่าตอนนี้มันจบแล้วมาคารอฟตายชัวร์แล้วก็เลิกงานแล้วก็กลับประเทศไปได้แล้วนะครับจากนั้นฟาร่ายังเป็นกังวลต่อว่านี่ไม่ใช่การยืนยันที่แท้จริงนะครับจากนั้นนายพลเชฟเพิร์ดก็ถูกไต่สวนนะครับกับ เรื่องที่เขาเนี่ยไปทำการส่งอาวุธอย่างผิดกฎหมายโดยใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาส่งให้กับกลุ่มของฟาร่านะครับที่เป็นกลุ่ม ยู แอล เอฟ ครับซึ่งเกฟก็หักหลังนายพลเชฟเพิร์ดในเรื่องที่เขาเนี่ยได้สั่งให้เกรฟนะครับไปสังหารกลุ่มของโซฟแล้วก็แท็กฟอร์สหนึ่งสี่หนึ่งนะครับแล้วก็จัดการกับกลุ่มของอเลฮันโดรในเกม Modern Warfare ภาคที่สองครับซึ่งส่งผลทำให้เกรฟปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับและทำให้นายพลเชฟเพิร์ดนั้นโดนอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการหักหลังกันต่อหน้าศาลนั่นเองนะครับ
We owe a debt of gratitude to our task force and to the U L F for our success against Vladimir Makarov and his private army.
Much has been said about the U L F. Are Farah Karim and her soldiers a terror organization?
No, Farah Karim is and always has been an ally to the United States and our Western partners in the region.
How did uh, Commander Karim obtain American armament?
For nearly a decade, I sent weapons to Commander Karim to support her missions against Al-Qatala and Russian incursions into Urzikstan.
Were those shipments legal?
No. In order to save lives, I commissioned illegal shipments with funds I approved myself.
Quiet, quiet, please. General Shepherd, in October of twenty twenty-two, did you authorize Shadow Company to fire on a task force under your command in Las Almas, Mexico?
No, I did not.
Mister Graves, were you given orders to use lethal force against T F one four one?
Yes, I was.
Quiet, quiet in this chamber. Who gave you those orders?
General Herschel Shepherd.
Did you act on those orders, Mister Graves?
No, absolutely not, sir.
Quiet! Quiet!
หลังจากนั้นเนี่ยกัปตันไพรส์แล้วก็ทีมเนี่ยรู้ว่ามาคารอฟยังไม่ตายนะครับแล้วก็กลุ่มคอนนี่เนี่ยได้เริ่มการใช้แผนสุดท้ายครับนั่นก็คือการที่จะวางระเบิดไปทั่วรถไฟที่ลอนดอนนะครับซึ่งเป็นระเบิดแก๊สพิษที่ทีมของโซฟแล้วก็กัปตันไพรส์เนี่ยได้เข้าไปเก็บกู้ระเบิดเกือบจะสำเร็จนะครับแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
This bomb has two fuses. We need to cut both at the same time. Red wire.
Red wire, got it.
Take this to hell with you, Captain. Never bury your enemies alive.
They've gone. Bloody hell. Johnny! Captain, the bomb! How do we stop it?
Find the red wire. Red only. Soap said we cut together on three. Copy?
Rog, on three.
One, two, three.
Disarmed. Disarmed. We're clear.
All stations, this is Bravo in the blind. Threat neutralized. Bomb is safe. One K I A.
ท้ายที่สุดแล้วมาคารอฟไม่ได้วางแผนที่จะมาระเบิดที่ลอนดอนตั้งแต่แรกนะครับ แต่ต้องการล้างแค้นโซฟหลังจากเหตุการณ์ในเวอร์แดนส์เมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับส่งผลทำให้ความตัดสินใจพลาดของกัปตันไพรส์นั้นได้หล่อหลอมให้เขาเนี่ยส่งผลให้ลูกทีมของเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตด้วยมาคารอฟนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาเลือกที่จะขังมาคารอฟเอาไว้แทนที่จะจัดการมันนั่นเองนะครับผมและในฉากสุดท้ายครับนั่นก็คือการที่ทั้ง สาม คนทั้งแก๊ส Ghost แล้วก็กัปตันไพรส์นะครับได้มาบอกลาเพื่อนครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็จะเป็นฉากจบแบบ end credit นะครับที่เคสตัดเฟลเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ นั้นเนี่ยได้ทำการร่วมมือกับกัปตันไพรส์นะครับในการแทรกซึมเข้าไปที่ห้องออฟฟิศของนายพลเชฟเพิร์ดนะครับเพื่อที่
John.
General.
How did you get in here?
Mutual friend.
Hmm.
Hmm.
Laswell. You're better than this, Captain.
Hmm. We both will.
This job is about making sacrifices for the greater good.
Agreed.
You got a body count of your own, John. It'll come back to haunt you. Oh, I am not gonna beg for my life. Not from you or anybody else, Captain.
Wouldn't do you any good.
นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีกัปตันไพรส์เนี่ยไม่เลือกที่จะใช้วิธีการแบบเดิมอีกต่อไปนะครับ เขาเลือกที่จะสังหารแล้วก็ต้องการจัดการกับมาคารอฟให้ได้นะครับ เพื่อล้างแค้นให้โซมนั่นเองนะ ส่วนมาคารอฟเองก็ยังคงป้ายสี ให้กับกลุ่มของฟาร่าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะทำให้มีการจุดชนวนสงครามครั้งใหม่ของสหรัฐรัสเซียแล้วก็ทั่วโลกนั่นเองนะครับผมและนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะดำเนินไปสู่เนื้อเรื่องของ Modern Warfare ภาคที่ สี่ ต่อไปครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะต้องมารอดูกันต่อว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในเนื้อหาของ Warzone ภาคใหม่อีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอดูกันเพิ่มเติมครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเนื้อเรื่องของ Modern Warfare ภาคที่ สาม นะครับ ที่ก็มีการอธิบายแล้วก็มีการตัดบางช่วงบางตอนไป ก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้ครับผมฝากเพื่อนกดไลค์กันหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้ทาง YouTube เนี่ยเห็นว่าเอ้ยคลิปนี้มีการสรุปเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ทุกคนได้เห็นกันหมดนะครับ แล้วก็ใครที่ยังงงอยู่นะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Fought the world barehanded. Who dares wins. Sleep easy, soldier.
See you downrange, brother. We'll take it from here.
Rest in peace, Johnny.